สวัสดีครับ วิถีคนวิถีวัวนะครับผม วันนี้นะครับกะเป็นบรรยากาศที่กำลังเสียวงัวเขาคอกนะครับผมกะตอนนี้ก็ประมาณ หาโมงแลงนะครับผมอ่าอันนี้เป็นบรรยากาศนะครับที่ กับปล่อยงัวเลี้ยงไว้นะครับตั้งแต่ประมาณช่วงบ่ายแล้วนะครับประมาณช่วงบ่ายเฮากะสิมาเล่นกับวัวน้อยนะครับผมมาเล่นพาหลานมาเล่นน้ำงัวนะครับ มาสร้างความคุ้นเคยกับงัวน้อยเฮานี่แหละครับผมแล้วก็ อีกจักหน่อยก็สิไล่เข้าคอกนะครับผม อ่ามาเบิ่งนะครับมาเล่นน้ำเขานะครับว่าจังใดนะอ่า มีหูครับครับผมให้น้องรูปได้ครับจับรูปได้ อ่านี่ครับ โชว์ต้องเบาๆนี่รูปรูปรูปให้ซันเดย์หน่อยรูปให้
เล็กๆจับน้องสายหมอกได้
นี่นะเราต้องสร้างความคุ้นเคยก่อนแล้วก็ต้องนั่งใกล้ๆเขาครับ อ่านี่ครับพี่น้องครับ
อืม
นั่งเล่นใกล้ๆครับ
นี่ครับ
รูปได้อ่ามานั่งเล่นใกล้ๆเขาครับมานั่งเล่นใกล้ๆซันเดย์
เอ้ย
เป็นไงเล่นได้ไหม อืม รูปให้รูปให้อ่ารูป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 ให้ซันเดย์หน่อย แล้วก็ไปแอบรูปให้ สายหมอกด้วย โชว์ห้ามโชว์อย่าพูดแรงนะอย่าพูดเสียงดังเราต้องพูดเบาๆเล่นกับเขาเบาๆนะครับเดี๋ยวพอเราเล่นกับซันเดย์ ได้แล้วแล้วเราก็จะไปเล่นกับสายหมอกได้สายหมอกก็จะไม่กลัวเราเห็นไหมเฮนต้ารูปได้ไหมเฮนต้ารูปได้ไหมเราต้องมามาค่อยๆค่อยๆรูปซันเดย์ก่อนให้ซันเดย์ไม่ตื่น มานี่มานี่
ดูไปแล้ว
เออ <laughs> แมวมันมาไหลครับแมวมันมาไหล งา ตัวนี้ให้ครับครับไปหน่องเบิ่งครับมันมันสิทธิ์เขาใส่ครับ เขาห่วงลูกนะครับอันนี้เป็นเขาที่สิ่งที่เขาห่วงลูกนะครับ เขาก็สิบ่ไกลกล้าเฮ็ดผมปานใดเพราะว่าเฮ็ดผมผมก็ตีนะครับอ่า นี่ครับแล้วเขาก็เล่นน้ำเขาได้นะครับเล่นน้ำเขาได้ อ่านี่ครับผมนี่เจ้าสายหมอกนะครับผมสายหมอกลูกชาย
พี่เบิ้ม
มาทาดอร์นะครับผมมาทาดอร์
ซันอู้ฟันขาวจังเลยซันเดย์
นะครับผม มาให้เล่นหน่อยสายหมอกนะครับผมอายุ
แต่ตอนนี้พี่ไม่สบาย ใช่
อายุกสีเข่าเดือนเครื่องนะครับผมเดือนเครื่อง
เกาเผื่อ มันจะคาแม็กก็ไล่แมลงวัน
ประมาณเดือนเครื่องนะครับนี่
แมลงวันให้ด้วย
บรรยากาศยังมาแรงนะครับเฮาก็มาเล่นน้ำ งัวนะครับมาเล่นน้ำงัวหน่อยนะครับ เฮา มาเล่นน้ำงัวหน่อยนะครับเขาก็เล่นได้นะครับกับหลานๆนะครับผมจับได้รูปได้ครับงัว
โอ้ยมันจุ๊บเหรอให้มันจุ๊บหนูเหรอ
หูดี อ่า
อ่ะแล้วดูถ่ายดิ
ได้ดู
อ่า
อ่ะจุ๊บ
จุ๊บกันจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อย เออน่ารักเชียว
น่ารักใช่ไหมน้องๆน้องๆ
รูปๆให้รูปๆให้อ่าเนี่ยเราก็จะเป็นสร้างความคุ้นเคยเขาก็จะยืนให้เราจับแล้วต่อไปเขาก็จะเชื่อฟังเราเชื่องเชื่องเลย นี่ครับ
มันนุ่มดีอะ
ใช่
โชว์อันนี้มันนุ่มนะ
ครับผม นี่ก็สิเป็นบรรยากาศนี่สิแหละครับก็มาเล่นนำเขามาเล่นนำงัวน้อยนะครับผมเป็นตาฮักคักครับงัวน้อยนะครับ กะเล่น กะเล่นได้กะหยอกได้กะจับได้นะครับ ตัวนี้นะครับพัฒนาการของเขานะครับกะ รู้สึกว่าแข้งขามาเต็มเลยนะครับ สีเริ่มสิออกอ่า เหลืองเหลืองขึ้นนะครับหลังจากที่ออกมามือแรกนี่โอ้เป็นสีออกขาวๆครีมๆนะครับเป็น หมองๆม่นๆนะครับบ่ออกแดงบ่ได้ชัดเจนปานใดนะครับ แต่มื้อนี้นะครับออกมาก็โอเคนะครับผม
ยืนเทียบใครสูงกว่ากัน
อ่า
ซันเดย์สูง
นี่ครับแต่ว่าก็คือ
ไอ้นั่นสูงกว่าเลย
เขาสิเป็นออกสีสีสีแคะจักหน่อยนะครับเขาเอาสีแคะจักหน่อย
แม่พอจับนี่
นะครับ ผมสิไล่เข้าไปนะครับไป เฮ้ย ไป
ไปเดี๋ยวพอมาฟาดหัวเลย
ตัวนี้มันเสียหายมันจะหวงลูกจักหน่อยนะครับผมพอดีมีหลานมานะครับกะ อันตรายนะครับอันตรายเพราะว่า
โอ้ซันเดย์มันชอบเล่นกับเราจัง
เขาก็บ่รู้นะครับสัตว์หน้าคนอันตรายอิหยังก็เขาก็ระวังนะครับอย่าสบายใจนะครับต้องให้เขาเชื่องขนาดใดนะครับ กะควรที่สิระวังนะครับอย่าสหันหลังให้นะครับ อย่าสหันหลังให้
ตัวรู้นี่ โชว์ มันชนตูดอาต้า
อ่า เขาจับได้ลูบได้นะครับเขาก็สร้างความคุ้นเคยเขานะครับ
แล้วเขาจะจับหางมันได้ตัวนี้ค่ะ
ใช่เหรอ
อย่าจับหางมันคือเราจับหางมันได้นะลูบได้แต่อย่าหักถ้าหักมันจะเตะเพราะมันเจ็บมากใช่เราลูบได้
ย่ามาแล้ว
เราลูบได้เล่นได้นะครับนี่พี่น้องครับ
อ๋อ
ลูบลูบนะครับคือซีดีนี่
จับท้องมันได้เหรอจ้า
จับได้หมดเลยครับ
ตัวสูงเท่าหลานล่ะ
อ่า จับได้ครับ
แล้วบ้าเล่นมาเลยคัน
แดงโบดนะครับผมตัวนี้ครับผมแดงโบดนะครับกะงามนะครับผม ลูกปีศาจแดงนะครับลูกลูกสาวปีศาจแดง
ทัน
นะครับผมลูกสาวปีศาจแดง เล่นได้หยอกได้ครับ
แล้วด้านตัวนี้มันดุไหมอ่ะ
หูหูหูครับจับดูสิจับได้ไหมอ่า
ไม่
นี่ครับตัวนี้กะลูกไส้นะครับปีศาจแดงนะครับผมตัวนี้เป็นลูกไส้ตัวนี้เป็นลูกสาวปีศาจแดง
ปีศาจแดงเหรอตั้งชื่อว่าปีศาจแดงไหมเนี่ย
ครับผม
น้องซันเดย์อุ้ย
ชื่อซันเดย์
แต่มาเรียนผมทำไมอ่ะใช่ไหมน้องสาย
จับได้ไหมอ่าสายหมอกจะขี้กลัวหน่อย จับไม่ค่อยได้
ไปหมดเพราะเพราะว่ามันเพิ่งเกิดมามันก็จะมันก็จะไม่ค่อยรู้จักเรา
ใช่ เล่นครับ
ไปหา ไปหาตัวนั้นดีกว่า ไปตัวตัวนี้จะพา
ตอนนี้กะ จะเข้าหาเดือนแล้วนะครับผมสี่หาเดือนนี่นะครับประมาณนี้ครับ แม่เขาเป็นแม่ขาวนะครับเป็นแม่ขาว ทรงลูกอะ ดีนะครับผมเนื้อหนังดีนะครับ ก็ ดีระดับหนึ่งนะครับผมอาจจะไม่ได้ดูแบบหนังหนาหนังย่น ปานใดกะ ดีก็ให้โบสให้ดีอยู่นะครับให้สีแดงดี นะครับก็สิบ่ทันให้เข้มกะ สิหาพอต่อไปนะครับผมหาพอสีโบสเข้มๆมาเติมเนื้อเติมหนังเขากะ พัฒนาไปนะครับผม
จับตาหนูนะ
โอเคนะครับ ต่อไปนะครับกะจังหวะกะสิไล่เขาคอกแล้วนะครับผมไล่เขาคอกแล้ว เขากินเสร็จนะครับเขาก็สิมาอ้อๆอยู่หน้าคอกเขากันไล่เขาเขาคอกได้เลยนะครับเมื่อเขาอิ่มนะครับผม นะโอเคเดี๋ยวจังไดนะครับสิตัดบรรยากาศช่วงที่เราไล่งัวเขาคอกให้เบิ่งอีกทีนึงนะครับ
อ้าหมูนั่นไงหมูหมู
อ่า
โอเค ไปหาอุงอุงไป
นี่ครับนี่ก็เป็นแปลงพันธุ์อ่าพันธุ์แพงโกลานะครับ แปลงนี้บ่งามปานใดนะครับผมเพราะว่าเอาไว้ให้งัวแทะเล็มนะครับก็คือปล่อยเลยนะครับเขาก็สิได้แทะเล็มเต็มที่นะครับผมบ่ได้ตัดให้นะครับเพราะว่าถ้าเราตัดให้นี่ เขาก็สิบ่มีพื้นที่ในการที่สิย่างเล่นย่างเล็มคลายเครียดนะครับ งัวสิดีก็คืองัวได้ย่างได้เล็มนะครับได้ได้แล่นเล่นได้ มันก็สิ อ่างัวก็สิบ่เครียดนะครับงัวก็สิมีความสุขนะครับผม อ่า ฝั่งนี้นะครับก็สิเป็นเอ่อแปลงพันธุ์หญ้านะครับแพงโกลาของเฮานะครับที่อ่าอายุพร้อมตัดนะครับพร้อมตัดนะครับผมจะเข้าสองเดือนแล้วนะครับกับมีมีให้แบ่งนะครับให้พ่อพี่น้องนะครับผม อ่าสำหรับผู้ใดสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับ ใช่ก็หยอกสิก็หยอกซันเนคืนสิ <laughs> นี่ครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมก็สิไปปล่อยเสียเขานะครับพอผมสิผูกอ่างัวแม่สองแม่ไว้นะครับเพราะว่า เขาสิพาหมูยางนะครับถ้าเขาว่าผูกตัวใดตัวหนึ่งเลยนะครับ เขาสิพาหมูยางนะครับแล้วเขาก็สิบ่เล็มหญ้าให้นะครับ เวลาผูกเขานี่ครับ ถอดกกลักออกนะครับเขาก็ต่อกกลักไว้ก็ผูกเสือกยาวๆนะครับผม ผูกเสือกยาวๆนะครับเขาก็ เขากับผูกเสือกยาวให้เขาได้ยางเล่มนะครับให้เป็น วงนะครับไปนะครับเขาก็สิค่อยๆยางเล่มไป นะครับ เป็นบรรยากาศนะครับสีแรงว่าเขาคอครับพ่อแม่พี่น้อง ช่วงนี้นะครับหาโมงกว่าแล้วนะครับหาโมงกว่าแล้วนะครับ ถึงเวลาแล้วละครับผม นี่ก็ อ่ามื้อนี้นะครับผมสิบ สิบเอ็ดพฤศจิกาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะครับผม เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมันสิค่ำมาจักหน่อยนะครับ ตะกี้ครับพ่อพี่น้องหกโมงตะเวนยังอยู่เทิงๆอยู่เลยครับ ซุมื้อนี้ห้าโมง ค่ำแล้วครับผม ค่ำแล้วนะครับ นี่ครับ ผมก็ต่อกกลักไว้นะครับผม ผมก็ถอดเลย นะครับ ดึงไปเลยนะครับไปถอดกกลักตัว แม่ตัวนี้นะครับเขาก็สีค่อยๆยางเล่มไปนะครับ ถึงเวลาเขาก็สีเขาคอของเขาเองนะครับผม นะ จ่อยจักหน่อยครับเพราะช่วงนี้ผมบ่ได้เสริมเอ่อพวกเปลือกมันอิหยังให้นะครับคือมีมีแค่หญ้านะครับกับหัวอาหารเล็กน้อยนะครับ นิดหน่อยพอพอให้แหน่นะครับ กะงัวก็สิโทรมลงจักหน่อยนะครับผม อ่ะ เดี๋ยว อ่าหลังจากอาทิตย์นี้ไปนะครับสิเริ่มมีเวลากะสิไปเอา อ่าเปลือกมันล้างนะครับผมมาหมักอีกเที่ยนึงนะครับผม สิมาหมักให้งัวเราได้กินนะครับ อ่า อ่ะครับเขาก็ปล่อยปึ๊บนะครับเขาก็สิย่างไปอ๋อทางเขาแล้วครับเขาก็ไล่เขาคอกได้เลยง่ายๆนะครับผมยามมื้อแลง แต่ถ้ามื้อใดนะครับที่เราปล่อยเขาหน่อยนะครับปล่อยเขาแบบช่วงสี่โมงแลงสิครับเขาก็สิบ่ค่อยเข้าคอกเพราะว่าเขากินบ่อิ่มนะครับ เขากินบ่ทันอิ่มบ่ทันได้ย่างบ่ทันได้ นี่นะครับเขาก็สิย่างเขาเขาเขาก็สิไล่เขาเข้าคอกยากจักหน่อยนะครับ นั่นก็คือสิ่งที่ ตามมานะครับ อ่า นี่แหละครับผมไล่กันจั่งซี้แหละครับเขา มีโตเขาง่ายยากเขาง่ายนะครับผมธรรมดา นะครับตัวใดที่เคย หูครับมันก็ย่างเขาคอกมันเองนะครับ โชว์ครับ โชว์ไปไล่ตัวขาวๆนู่นมาเร็ว นู่นนู่นไปไล่ตัวขาวๆนู่น อ่า
โตถอยไป ถอยลงไปลงไปลงไปหนูอะ
ไปไปไป
ไป ส่งหนาจะได้ให้ส่งตูจะได้
ครับผม ผมก็บ่ได้อะไรยากปานใดนะครับผมบ่ได้อะไรยากปานใด ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
แล้วไปแล้วเดี๋ยวเห็น
ไป ไปอ่ะ
ตัวนั้นเดี๋ยวผมจะเพิ่ง
ตัวอย่าคว้าง ไม่เอาอย่าทำ
นะครับขอ วันนี้นะครับขอลาไปก่อนนะครับช่วยกด subscribe กดไลค์ให้ช่องวิถีคนวิถีงัวนะคะบิ๊กคลิปด้วยการเอาน้ำโค้กให้เจ้านี่ดื่ม อิ่มแล้วบ๊ายบายฮะกดไลค์ด้วย ไปรีโหลดหน้าถ้าอยากมาพักขามย่าก็ก็ก็ ลิงก์ลิงลิงก์ อยู่ในด้านล่างนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบายงูที่ไป